ก็ สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี เอฟ ซี จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราจงเช่าคุณปู่ครับ หัวยาว อ่า เป็น อ่าเครื่อง หก บี เอฟ ครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เบรกดิฟฟี่ครับคันนี้เพลาเดียว สโลกลางครับ ก็ วิ่งดีครับ วิ่งฉิวเลย ก็ เปิดราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ ถ้าได้หารถ สิบล้อไปใช้งานก็ โทรถามได้ครับแพ้ขึ้นสองร้อยได้ครับผม เอกสารซื้อขายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เราชมเจ้าหัวยาวเครื่องดีนิ่มกริบครับ น้ำเลย